วันนี้ มาเที่ยววัดผาลาดครับ ทางขึ้นวัดดอยสุเทพ อันนี้มากับเด็กๆ เด็กสองคน ครับทางเขา ที่จอดรถ
ว้าย พ่อเจ้าหมาอะไรอ่ะ
ไอ้ เจ้าถิ่น
เจ้าทีหมาเหรอ
นี่เมืองเชียงใหม่ เอานั่งกินก่อน ขอนไม้ กับเรือ นี่ครับวัดผาลาด อยู่ทางขึ้น อยู่ซ้ายมือทางขึ้นวัดดอย สุเทพ นี่คือบรรยากาศข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างใน มีพระนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็มีอยู่ครับ นักท่องเที่ยวมาหลายนะครับเหมือน
เนี่ย
นี่เดินเข้ามาข้างใน
ทำไมมันมีน้ำพ่อ
นิดนึงก็ จะเห็นซุ้มศาลา นักท่องเที่ยวมาหลายนะครับมื้อนี้ ไล่ไปถ่ายให้หมด
ไม่จากตรงนี้พ่อ
นะครับมีน้ำไหล ลง
ทำไมมาจากตรงนี้พ่อ
คอ เวลาเขาลงข้างล่างครับ
ปลาก็มีนะ
ตรงนี้มันไม่สลายอ่ะพ่อ
นี่เป็นกุฏิไม้
มีพระด้วย
เงียบสงบดีครับ
พระ
ครับ ไปลงแห่งล่างครับเอาไปเบิ่ง ภาพศิลปะ
ผี
โหลิงก็ยวบยับยวบยับ
สาลังกา อะไรกองพลเปา เดี๋ยวไปดูเราไปดูบ่อน้ำ นี่บ่อน้ำ
ศักดิ์สิทธิ์
นี่บ่อน้ำมีบ่อน้ำนะครับ เนี่ย จะมีรูปอะไรนะ
พญานาค
ไม่ใช่
อ๋อโห
ไม่ใช่ นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ ไม่ใช่น้ำพระเหรอ
โอ้ยพ่อเห็นอะไรไหม
นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรลูก
อะไรอ่ะ
เขียด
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 ไหนนี่เหรอ
เออน้ำตาลนั่นน่ะ
อ๋อนั่นไงเขียด
นี่อันที่เขียดอ่ะ
โอเค
ชื่อเขียด
มาเดินต่อ
ผมว่ารถได้ล้างนะ
นี่
นี่ไงบ่
ขอดูลำธารก่อนได้ไหม
อน้ำ
นี่ไงตรงนี้ไง
ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำมีปลาไหมไม่มีนะพ่อ
ใช่เป็นบ่อน้ำ นี
ไม่มี
่
โอ้ยมีปลาด้วยมีปลาดิ้นอ่ะพ่อ
มีสินี่ไง
เดี๋ยวปลาซิว
ลำธาร
คน คนคน
อะไรไหน
โน่นก็คือ เมืองเชียงใหม่
มึงยังไง
เจ้าฝนครับเมืองเชียงใหม่ นี่อยู่วัดผาลาดนะครับผม
คน
มีน้ำตกด้วย น้ำตกอะไร
ไปกราบพระหน่อย ถอดรองเท้า เอานั่งลงกราบพระ นี่มีสะพานด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เข้าป่าไปหาหน่อไม้ไหม
ถ้าป่าก็ไม่ใช่หรอก
อันนี้ทางเดินลูก ทางเดินไม่มีอะไรลูก
ทางโน้นไม่มีอะไรหรอ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
ผมว่าแปลกๆนะ
แปลกๆอยู่
ใช่ไหม อยู่ในป่าจริงๆนะเนี่ย
แปลกๆอ่ะ ป่าแล้วก็
ไปตอบกันเถอะ
ป่า เดินกลับ
หาไปไหน
เดินกลับสิลูก
ไปไหน
ไปโน่นไปข้างบนลูก
อะไรพ่อ
นี่เถาวัลย์นะ เครือใหญ่มากเห็นไหมเนี่ย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
พ่อระวัง
ไปกลับแล้ว
เขาไป
นี่ลานจอดรถเรา